ก็ผมก็คิดว่า ข่าวที่เขาจะมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่เขาพูดไว้นานมันก็เพิ่งเป็นข่าวเมื่อไม่กี่วันมานี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามีจุดประสงค์อะไร แต่ถ้าเข้าใจว่าเขาคง บอกว่าเขาจะไปเยือนประชาชนเขา นะครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา แต่ถ้าเป็นการเยือนและมันเกี่ยวข้องกับ พื้นที่ที่เป็นของไทยที่เป็นอธิปไตยของไทยแล้วเนี่ยโดยปกติหลักสากลเนี่ยเขาก็ต้องขออนุญาตไม่ใช่ว่าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีจะเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ผมไม่ทราบรายละเอียดว่าเขาได้ดำเนินการขออนุญาตฝ่ายไทย เป็นทางการแล้วหรือไม่หรือว่าเป็นการมอบให้คนของเขาติดต่อ กับคนของเราเช่นในระดับท้องถิ่นระหว่างทหารกับทหาร แต่ผมก็เชื่อว่าถ้าเขาจะได้เข้ามา อย่างทัพภาคสองผมเข้าใจว่า ท่านแม่ทัพก็คงรายงานหน่วยเหนือก็คงรายงานรัฐบาล แล้วก็เมื่อรัฐบาลพิจารณาแล้ว เห็นว่า เหตุผลของเขาการมาเยือนเนี่ยจะเข้ามาในพื้นที่ที่จะเกี่ยวข้อง กับเป็นพื้นที่ ที่เราถือว่าเป็นของเราเนี่ยนะครับอันนั้น